สวัสดีครับเพื่อนๆผมหวาย LAB 13ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมพาเพื่อนๆมาดู มะเขือเทศอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ส่วนมะเขือเทศที่อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆเนี่ยนะครับก็ จะเป็นมะเขือเทศพันธุ์ไทยของ พันธุ์ไทยที่เรากินในท้องถิ่นมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่นะครับ ทางภาคอีสานนะครับจะเรียกว่าบักเลนนะครับ หรือมะเขือเทศพื้นบ้านนะครับ ส่วนบักเลนหรือมะเขือเทศพื้นบ้านนะครับก็แถวแถบนครพนมหรือแถบหนองคายนะครับ ทางอุดรทางอะไรนะครับก็จะเรียกบักเลนนะครับ ลักษณะเด่นของเขานะครับจะมีความอร่อย ที่เอาไปทำกับข้าวบางชนิดอร่อยนะครับส่วนมากที่นิยมเอาไปทำนะครับก็มีพวกต้มไก่แล้วก็เอาไปทำย่างทำแจ่วหรือเอาไปทำส้มตำ เอาไปใส่ส้มตำตำถั่วตำแตงอะไรพวกนี้นะครับจะอร่อยแต่ที่ไม่เหมาะนะครับก็จะมีพวกเอาไปทำยำนะครับ พวกเอาไปทำยำทำอะไรพวกนี้ก็จะไม่ค่อยเหมาะนะครับลักษณะโดดเด่นของเขาก็คือจะมีความเปรี้ยว ของเขานะครับจะไม่ออกหวานมากจะเป็นเปรี้ยวแบบเปรี้ยวกลมกล่อมนะครับ เขาก็จะใส่มะขามเปียกนิดนึงมะนาวนิดนึงแล้วก็ใส่ตัวนี้นะครับลงไปสำหรับพวกตำส้มตำนะครับ ต้มไก่ก็อร่อยมากนะครับลักษณะของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือมีกลิ่นหอมระเหยในตัวของเขานะครับที่ บางคนก็เรียกว่า มันจะ ออกฉุนๆหน่อยนะครับ ภาษาอีสานก็ เขาจะบอกว่ามันขิวนะครับ ลักษณะในช่วงออกแรกๆนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นสีเขียวอย่างเงี้ยครับ มีดอกนี้ครับมีดอกเกสรดอกนะครับที่ เป็นเพศของเขาแล้วก็ ออกลักษณะเป็นช่อนะครับเป็น ช่อออกมาเป็นแล้วก็ออกมาเป็นพวงนะครับพวงหนึ่งก็อยู่ประมาณสัก4ลูก5ลูกนะครับ แรกออกมาก็จะเป็นสีเขียว สีเขียวมาแล้วก็จะออกมาเป็นสีเหลืองนะครับสีเหลืองยังไม่เห็นนะครับแล้วก็ อย่างลูกนี้นะครับพอออกจากเหลืองมาแล้วก็จะออกมาเป็นสี ส้มๆนะครับอย่างนี้ พอเป็นสีส้มๆเสร็จปุ๊บแล้วก็จะเริ่มมาเป็นสีแดงอย่างนี้นะครับ ถ้าปลูกในระบบ พื้นบ้านหรือระบบอินทรีย์นะครับ เป็นพวกระบบอินทรีย์ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเนี่ยครับ สีของเขา ก็คือมันจะออกที่มันมีความวาวนะครับ ที่เคลือบผิวของเขานะครับแล้วก็ จะอยู่ได้นานกว่าที่ใส่พวกเคมีนะครับ พวกอย่างจำง่ายๆก็พวก NPK นะครับ เร่งต้นเร่งรากแล้วก็เร่งผลเร่งความหวานนะครับจะเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ก็มีไนโตรเจนฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมนะครับโพแทสเซียมก็จะเร่งพวกนี้นะครับส่วนโบรอนพวกอะไรนะครับก็จะทำให้กรอบมีความกรอบมีความอะไรนะครับ ก็ไม่อยากจะพูดเกี่ยวกับศัพท์วิชาการเกินนะครับเพราะว่าบางอย่างเราก็ไม่ได้จดจำนะครับที่จะนำไปใช้ก็อยากพูดในกรณีที่มันเป็นการกระทำแบบพื้นบ้านพื้นบ้านเข้าใจง่ายๆนะครับส่วน ไล่ไปตั้งแต่เริ่มต้นนะครับว่าเป็น พืชที่น่าปลูกชนิดหนึ่งนะครับส่วนการดูแลรักษานะครับในตัวนี้ก็จะบอกในคลิปนี้นะครับการดูแลรักษาถ้าเราปลูกในพื้นที่ ที่เป็นดินที่ไม่เคยปลูกแล้วก็มีการรดน้ำพรวนดินไว้ก่อนนะครับสักอายุเวลาประมาณ15 วันนะครับพอขึ้นมาหญ้าขึ้นมาเป็นต้นเล็กๆก็เท่ากับว่า หญ้าขึ้นมาเป็นต้นเล็กๆเท่ากับว่าดินพร้อมปลูกนะครับค่า pH จะอยู่ประมาณ 5.8 ถึง 6.8 นะครับ ก็จะเหมาะสำหรับปลูกพืชตัวนี้แล้วนะครับ เกือบทุกชนิดเลยนะครับก็จะเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับที่ เราทำกันนะครับถ้าลงปลูกเลยบางทีพืชก็ปรับตัวไม่ได้ดินเราอาจจะมีความ เค็มความเปรี้ยวความอะไรต่างๆนะครับหลายๆคนก็จะใช้พวก ดูโลไมต์หรือไม่ก็ เป็นพวก ยิปซัมดูโลไมต์โรยฆ่าเชื้อโรคในดินในอะไรต่างๆนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ปลูกพืชที่ซ้ำดินเดิมนะครับ มันก็จะมีธาตุอาหารของมันที่หลายๆอย่างที่ติดอยู่ในดินนะครับทำให้เราปลูกแล้วมันเจริญงอกงามนะครับธาตุในดินก็จะมีหลายตัวนะครับทั้ง NPK ธาตุหลัก ธาตุรองธาตุเสริมจุลธาตุมหาธาตุต่างๆนะครับ ที่อยู่ในดินที่ เครื่อง ของเราก็ไม่รู้ว่าพิสูจน์ได้ครบหมดหรือเปล่านะครับ ส่วนการพรวนดินหมักดินไว้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับแล้วค่อยลงปลูกก็จะดีนะครับให้หญ้าขึ้นเป็นต้นเล็กๆอย่างพวกนี้นะครับ แสดงว่าพร้อมปลูกแล้วก็ลงปลูกนะครับอย่างขี้แกบที่เอามาใส่เนี่ยก็ช่วยในเรื่องพวก โพแทสเซียมนะครับแล้วก็ ในการเร่งรากด้วยนะครับทำให้ราก เจริญเติบโตได้ดีนะครับระบายน้ำง่ายเป็นพวก แกบเผานะครับสำหรับแกบเผานะครับต้อง เป็นแกบเก่านะครับถ้าเป็นแกบใหม่ๆมาจะเกิดความเค็มนะครับเขาจะดึงพวก ธาตุอาหารในดินนะครับ มาย่อยนะครับสำหรับแกบตัวที่ว่าเขาเผาไม่หมดนะครับเป็นพวก เม็ดข้าวนะครับเปลือกข้าวเนี่ยเขาจะดึง ธาตุในดินก็คือพวกหลายๆอย่างเนี่ยดึงพวก ไนโตรเจนดึงพวกอะไรในดินเนี่ยมา เพื่อย่อยสลายของเขาแล้วเขาจึงจะเป็นอินทรีย์วัตถุนะครับไม่ใช่ปุ๋ย ปุ๋ยก็อีกส่วนหนึ่งนะครับส่วนพวกนี้จะเป็นดีพวกอินทรีย์วัตถุอย่างพวกอินทรีย์วัตถุก็จะ อย่างพวกในกลุ่มอินทรีย์วัตถุนี่ก็จะมีหลายอย่างนะครับที่ใช้ได้พวกเปลือกมะพร้าวขุยมะพร้าวนะครับ สามารถที่จะเอามาแบบเรารดน้ำพรวนดินก็จะมีความโปร่งพวกให้พวกอากาศเข้าไป ซึมลงรากได้ง่ายรากพืชก็จะหาอาหารได้ง่ายนะครับ ก็จะเหมาะสำหรับการปลูกพืชนะครับ หรือพวกที่ปลูกผลไม้ต้นไม้ในกระถางนะครับ ที่ไม่ใช้ดินก็เขาจะเรียก substrate นะครับพวก substrate สิ่งปลูกแทนดินนะครับเป็นพวก อีกกลุ่มหนึ่งนะครับพวกวิชาการอีกกลุ่มหนึ่งที่ เขาหัดลองใช้ตัวนั้นก็ดีเหมือนกันนะครับทุกอย่างดีหมดนะครับแล้วแต่ความเหมาะสมส่วนตัวนี้นะครับจะเป็น มะเขือเทศ แบบ เขาเรียกยังไงมันไม่เป็นเถาไม่เป็นเครือเป็นเถา มันจะ ขึ้นค่อนข้างที่จะออกเป็นต้นนะครับแต่ว่าต้นก็ต้องหาอะไรค้ำอยู่ดีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันหนักเกินมันก็จะตกลงนะครับเนี่ยอย่างต้นเนี้ยตกลงลูกเต็มเลย ปลูกต้นเดียวนี่ก็กินได้เยอะนะครับแล้วก็เราแค่ อย่างพวกนี้ครับที่ออกมาลักษณะของเขาถ้าเกิดว่า ออกมาอย่างเงี้ยเราก็ สามารถที่จะโรยต่อได้นะครับเพื่อนๆ พวกเนี้ยอย่างผมปลูกผมก็แค่โรยๆนะครับเอาเมล็ดออกโรยๆลักษณะก็จะแดงๆนี่ครับกินอร่อยนะครับ แถวๆตลาดแถวๆอะไรในบ้านเพื่อนๆอาจจะมีนะครับผมว่า ลองหามาปลูกลงก็แค่โรยๆ ลงไปแล้วก็เอาดินกบๆไว้แล้วก็รดน้ำนะครับก็จะได้กินนะครับลักษณะปลูกอย่างนี้แต่ก็ไม่เหมาะสำหรับที่จะปลูกต้นนี้ก็ควรจะปลูกผักนะครับในบริเวณนี้ต่อไปเพราะเป็นพืชที่รีบ เป็นพืชที่บางคนเรียกว่าพืชปัญญาอ่อนรีบกินรีบตายนะครับเป็นพืชระยะสั้น 3-4 เดือนนะครับอย่างเงี้ย เราก็จะหาพันธุ์อื่นปลูกที่ว่ากินไม่มากต้นหอมผักชีอะไรพวกนี้นะครับ เอามาลงแทนแล้วค่อยมาปลูก พืชตัวนี้ซ้ำโรคภัยอะไรก็จะไม่เยอะนะครับแต่อย่างตัวนี้นะครับเท่าที่ลองปลูกมาแล้วก็รดน้ำใส่ปุ๋ยอย่างเดียวก็ปัญหาที่มากขึ้นก็จะเป็นพวกเพี้ยแป้งนะครับเพี้ยแป้ง จะขึ้น มานะครับพวกเพี้ยแป้ง นี่นะครับ สำหรับวิธีการปลูกนะครับผมที่ผมลองปลูกดู ผมก็เอาวางลงดินเลยอย่างนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ลองปลูกดูก็จะวางลงดินอย่างนี้แล้วก็ เวลารากเขาติดนะครับผมก็เอียงต้นนิดนึง ทำให้เขาแตกต้นนะครับเขาจะแตกต้นข้างออกมานะครับถุงผมไม่ได้เอาออกนะครับผมปลูกทั้งถุงนะครับ เป็นการลองนะครับ แล้วก็เขาก็จะแตก ตกออกมาครั้งแรกก็แค่ต้นเดียวนะครับเพื่อนๆต้นเดียวพอต้นเดียวเสร็จปุ๊บแล้วก็เราโน้มเสร็จปุ๊บไม่ว่าจะเป็นต้นพริกต้นอะไรก็ตามพอเราโน้มเสร็จปุ๊บเขาก็จะเริ่มแตกกิ่งออกมาจากก้านที่ออกมาแตกเป็นกิ่งเป็นกิ่งเป็นกิ่งออกมานะครับเดี๋ยวจะลองคุยให้เพื่อนๆดูนะครับ ไอ้ที่ผมปลูกนะครับลองคุยให้เพื่อนๆดูก็จะมีอ๋ออยู่นี่ นี่นะครับ ก็จะเป็นถุงอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นถุงที่ผมลองปลูกดู เนี่ย นี่ครับเป็นถุงที่ปลูกดู เนื่องจากที่ว่าเขาตกลงดินแล้วเราหาอะไรที่เป็นดินนะครับมาโปะเขาก็จะแตกรากออกใหม่เป็นข้อนะครับ อย่างพวกเนี้ยเราโน้มลงดินเสร็จปุ๊บเขาจะแตกเป็นข้อเป็นข้อออกนะครับ แตกเป็นข้อออกข้อทุกข้อนะครับสามารถที่จะมีรากได้เขาก็หาอาหารที่รากในตัวนี้1 2 3 3 4รากนะครับเป็นตัวเลี้ยงแต่ดินเราต้องดีแล้วก็รดน้ำประจำนะครับ เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นถุงเป็นรากออก รากของเขาจะออกของเขาเองนะครับเพื่อนๆรากออก เขาจะออกของเขาเองนะครับราก อย่างพวกเนี้ย พอเราโน้มต้นลงอย่างนี้นะครับโน้มต้นลงอย่างเงี้ย เขาก็จะเริ่มแตกรากออก ทีแรกเราก็ปลูกไว้ พอรากติดเสร็จปุ๊บรากแทงลงดินเสร็จปุ๊บแล้วก็โน้มๆทีละนิดหน่อยอย่าให้รากขาดนะครับแล้วเขาก็จะแตกออกเองแล้วเราก็ใช้กิ่งของเขานะครับที่ ยื่นออกมานะครับ ยื่นออกมาเนี่ยก็ใช้ดินนะครับกบลงไป กบลงไปเป็นจุดเป็นจุดโน้มลงไปเรื่อยเขาก็แตกออกเองนะครับ ส่วนรากตัวนี้ก็ปล่อยไว้เลยนะครับที่แทงออกมา ทำแบบนี้ดียังไงข้อดีของเขาก็คือว่าถ้าเราสมมุติว่าเราทำแบบนี้นะครับ ข้อดีของเขาก็คือเขาได้กินหน้าดินนะครับแต่ถ้าเราขุดลงไปอย่างเงี้ย ขุดลงไปอย่างเงี้ยก็คือว่า ชั้นล่างเราอาจจะรดน้ำใส่ปุ๋ยไม่พอดินอาจจะไม่มีความอุดมสมบูรณ์เหมือนดินที่เป็นหน้าดินนะครับก็จึงทำให้ เขาหากินยากนะครับแล้วก็ไนโตรเจนอะไรต่างๆที่อยู่ในดินก็คือ มันก็จะไม่เยอะนะครับถ้าเราไม่ได้ดูแลมาก ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ลองทำดูหลายๆอย่างนะครับก็ไม่ได้บอกว่าส่วนไหนดีหรือส่วนไหนไม่ดีนะครับแล้วแต่ความเหมาะสมหรือการเรียนรู้ของเพื่อนๆนะครับผมพยายามที่จะเรียนรู้ในหลายๆแบบนะครับว่า ตัวไหนเหมาะตัวไหนไม่เหมาะ ในการปลูกพืชแต่ละชนิดนะครับ ดีหมดนะครับ ในสูตรต่างๆของเพื่อนๆหรือหลายๆคนที่แชร์ก็ดีหมดแล้วแต่ความเหมาะสมของเรานะครับว่าเราจะเอาไปใช้แบบไหนสำหรับผมไหวLAB 13นะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ในคนรักการเกษตรเหมือนกันนะครับสำหรับผมไหวLAB 13ขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ